สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวไอ้ตัว SUV ตัวนี้จะเป็น lSUzU m i X นะ ตัวนี้เป็น m i X ตัวใหม่เลย ตัวนี้จะเป็น m i X ตัวใหม่เลย คันนี้จะเป็นสไตล์ของผู้หญิงใช้คันนี้ครับ ข้างในก็จะมีตัว กระดานหลังครับ ตัวนี้เราสามารถปรับ2ระดับได้ครับ จะไว้บนก็ได้ หรือว่าชั้น2ก็ได้ครับ ปรับได้2ระดับ หรือว่าหงายก็ได้ครับตัวนี้เราสามารถนั่งข้างในได้เลยครับ นั่งใหม่แล้วก็ตัวนี้ก็วางของกินข้าวหันหน้าหันหลังออกมาได้เลยครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีตัว pop-up ตัวนี้ pop-up หลังขึ้นมา ตัวนี้จะไม่มีลิ้นชักหลังนะ ตัวนี้ เพราะว่าคันนี้เขาต้องการทรงเตี้ย นะครับนี้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะไม่มี pop-up หลังครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวดึงสไลด์ออกมา เราสามารถดึงออกมาได้อีกครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้พอเสร็จแล้วเราก็ สามารถตั้งเตาแก๊สหรือวางของอยู่ข้างหลังได้ เพราะเจ้าของไม่ต้องการลิ้นชักหลังกระดานหลังออกมา ตัวนี้จะเป็นรถ MU-X นะ คันนี้จะถอดเบาะออกมาเลย คันนี้ถอดออกได้ทุกชิ้นนะครับ พอเราเลิกใช้เราก็ดันลงไปครับตัวนี้ ส่วนกระดานตัวนี้เราก็สามารถเอาออกได้ครับ เห็นไหมเราวางชั้นบนก็ได้2ชั้นก็ได้ครับ เราสามารถวางได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ วาง ส่วนข้างๆก็จะมี ที่เก็บของ ตัวนี้ เราสามารถเอาของได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี pop-up ขึ้นมาอีกอันหนึ่งตัวนี้เราสามารถนอนได้เลย นอนแล้วขาพาดไม่ได้ แล้วของวางนี้เลย ถ้าเราไม่พับลงมานะ ตัวนี้ข้างบนก็มีที่เก็บของ นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะมี ใส่แก้วน้ำข้างในได้ปกติเหมือนเดิมหรือใส่ของอะไรได้ครับ ตัวนี้ผมจะมีฝาปิดให้ นะครับ ส่วนข้าง ตรงนี้ก็จะมี อีก2หลุมครับ ตัวนี้เราสามารถใส่ของได้เลยครับ ตัวนี้2หลุม ตัวนี้2หลุมเราสามารถใส่ของได้เลย ส่วนฝั่งขวานี่ก็เป็นที่เก็บของเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าว่ามีอะไรมั่งข้างหน้า ข้างหน้าก็จะมีที่ใส่รองเท้าตัวนี้ เห็นไหมครับ เราสามารถใส่รองเท้าหรือใส่อะไรก็ได้ครับ เวลาขึ้นรถเราก็มีฝาเปิดตัวนี้ เราสามารถล้วงของข้างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่เปิดข้างบนนะ ตัวนี้ก็จะมี pop-up ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งตัวนี้เราสามารถนั่งข้างในได้ครับ เห็นไหมครับ กล่องตัวนี้แยกออกได้3ชิ้นนะครับ เวลาเจ้าของปุ๊บ เจ้าของอยากเอาเบาะคู่กลางมาใส่ เราไม่ต้องถอดชุดหลัง ก็มาใส่ได้เลย ก็ถอดกล่องนี้ออกได้เลย3ชิ้น มีชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กครับ ถอดออกได้เลยนะ ตัวนี้ก็เป็นหลุมเหมือนกัน ตัวนี้สามารถ ใส่แบตลิเธียมอะไรได้เลยครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้ก็มีชุดหนึ่งครับ เห็นไหมตัวนี้จะเป็นกล่องเล็ก ฝั่งนู้นก็เปิดฝาได้นะเหมือนกันครับ ตัวนู้น เปิดฝาได้เหมือนกัน นี่เป็นภายในเราสามารถนั่งข้างในได้นะครับ คันนี้จะเป็นสไตล์รถผู้หญิงนะครับ คันนี้จะเป็น MU-X ตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าของจะมารับแล้วครับ นี่ภายในให้ดูครับตัวนี้ นี่เป็น MU-X นะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าของจะมารับแล้วครับ